โอ้ยบดตรงนั้นตรงนี้
มีบวกกับลบนี่
ของเราระบบชักไม้เข้าไม้ออกไม่ใช่ระบบ
อ๋อไม่ได้
กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงขึ้น
ไลฟ์ยอดเยี่ยม
นี่ถ้าเหลือสมบูรณ์แล้วนี่มันติด จริงๆน้องจะต้องผิวออกสีชมพูเพราะน้องเป็นคนขาว ไม่ใช่ว่า มันผิวขาวออกเหลืองแต่จริงๆมันต้องอมชมพูเรือเรือ ออกเลือดฟาดเขาอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์นวดประคบย่างไฟร่วมด้วย นะคะ วันนี้เราไม่ได้เขียน ไอ คอนเทนต์เลย <laughs> สวัสดีนะคะ น้องตามจุลีนะคะ นวดประคบนะคะ
ความตึง
สวัสดีค่ะ นี่ย่างไฟนะคะ ร่วมกับประคบ อันนี้เป็น3 วัน 2 คืนกับ สำหรับบุคคลอยากมีลูกนะคะ มีลูกยาก หมอจูน กำลังนวด วันนี้นวดวันที่2แล้ว คนไข้เป็นไงบ้างคะหมอจูน
เขาเป็นไงบ้าง
หมายถึงสุขภาพ
ก็สุขภาพของเขาอ่ะกล้ามเนื้อของเขาจะแข็งแรงขึ้นนะแล้วก็ การไหลเวียนจะดีขึ้นสังเกตจากสีผิวที่มันจะมีเม็ดเหมือนการขับพิษออกนะ ก็เราจะใช้ลูกประคบเพื่อการดูดพิษออกให้เร็วขึ้นเพื่อช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้น
ลูกประคบนี้ซับไข้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ซับพิษ
ซับมันจะเป็นเขาเรียกว่าในสมุนไพรประเภทว่านนะคะมันจะมีธาตุกายสิทธิ์ที่สามารถแปลงธาตุหรือว่าแปรธาตุได้ในสมัยโบราณเขาเล่นแร่แปรธาตุเขาถึงจะใช้ตัว สมุนไพร
นี่สำนวนโบราณเล่นแร่แปรธาตุนี้มีของจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะมันก็คือสมุนไพรที่เอามาใช้รักษาร่างกายก็คือการเล่นแร่แปรธาตุนั่นแหละเพื่อว่าปรับสมดุลธาตุในกายใหม่บางคนมีการตกค้างมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้สมุนไพรเป็นตัวปรับ
ค่ะ ก็เราใช้ลูกประคบ2ลูกสำหรับ ผู้ที่จะทำการฟื้นฟู สำหรับบุคคลที่อยากมีน้องนะคะ อยากมีน้อง มีไว้สักคนหนึ่ง ตอนนี้ย่างไฟมีอาการยังไงมั่งคะ สบายไหมคะ <laughs> พยักหน้า พยักหน้านะคะ <laughs>
เจ็บไหม
<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
นี่เขาเรียกว่า ร่างกายมีความเครียดโดยอัตโนมัติ
อืม
คือมันเป็นความกังวลที่ลึกๆเป็นร่างกายสะสมค่ะ
อืม สะสมกับ
ปลายประสาทเป็นอย่างเงี้ย
อืม ตึงเกร็งอย่างนี้เหรอคะ
เนี่ย
ถ้าอย่างนี้อ๋อ
เห็นไหม
เออๆใช่ๆเออ
ความจริงมันต้องโน้มแต่เนี่ยพอกดนี้ก็คือ
ล็อกเลย
ล็อกเลย
นี่คือเท้าที่ตึงเกร็ง ใคร อยากเช็คว่าตัวเองมีความตึงเครียดมากน้อยแค่ไหนลองดูนะคะ ลองดูว่าเราจะ จริงๆมันต้อง
นี่มันต้องเป็นแบบเนี้ยมันเนี่ยยืดหยุ่นนะเห็นไหม
นี่คือนวดแล้ว
นี่นวดแล้วมันจะยืดหยุ่นแต่อันเนี้ยมันจะไม่ยืดหยุ่นเลย
ว่าจะเป็นอย่างนี้ ยืดหยุ่นอย่างเงี้ย ต้องนวดก่อน
เกร็ง
ต้องนวดแกะแก้ก่อน ต้องให้ผ่อนคลายก่อน ต้องให้เอ็นยืด ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เพื่อรองรับ เพื่อเป็น เรียกว่าอะไรนะหมอจูน
ให้ร่างกายสมดุล
ให้ ร่างกายสมดุล ให้สามารถ
คือพอร่างกายสมดุลเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
เป็น
ปรับได้ตามความปรารถนาของสุขภาพบางคนอยากจะมีลูกจริงๆเขาบอกว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีตอนอายุ70อ่ะ
อืม
เราต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่อายุ50
อื
เพราะว่าร่างกายของคนเราอ่ะต้องเตรียมตัวอย่างน้อย10ปี
ม อื
เพื่อการมีสุขภาพดีนะคะแต่ในสำหรับวัยของวัยเจริญพันธุ์เนี่ย
ม อืม
เราจะเช็คแค่ค่าขาดกับค่าเกิน
อืม
ว่าตอนนี้ร่างกายของเราที่มีปัญหาสุขภาพตัวไหนเกินตัวไหนขาดเราจะใช้ตัวนั้นเป็นตัวปรับสมดุล
อืม อืม
แต่พออายุเยอะขึ้นไปอ่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมคือต้นทุนของร่างกาย
อืม10 ปีนะคะ
มันก็ต้อง ใช่
ถ้าเรา30เราก็ต้องเตรียมไว้ ไอ้ ให้พอสำหรับ10อีก10ปีเพื่อถ้าเราอยู่ถึง <chuckles> อืม แต่คนอายุ30นั้นยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ไม่ต้อง
ยังไม่เท่าไหร่ยังเป็นวัยเจริญพันธุ์อยู่ส่วนมากเกิน
เออ ค่ะ อ๋อเกินอยู่ อืม สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่านทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ
เจ็บไหม
คุณเฉลียวนะคะ
ออกแล้ว เบาขึ้นหน่อย
สวัสดีค่ะ นวดประคบนะคะ อันนี้ครบสูตรนะคะ ประคบด้วยลูกสมุนไพรสด แล้วก็ย่างไฟ แล้วก็ ย่างไฟด้วยสมุนไพรสดอยู่ด้านล่างนะคะ จะอุ่นๆร้อนๆแล้วสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะห่มด้วย ห่มให้ความร้อนเข้า ให้ร่างกายคลายพิษให้ได้มากที่สุด ทักมานะคะ น้องรัตยา ทักแชทมานะคะ อันนี้ สำหรับ คนที่อยากมีน้อง หน้าขานี้ต้องหย่อนใช่ไหมคะหมอจูน
หน้าขาต้องหย่อนกล้ามเนื้อหน้าขาต้องไม่เกร็ง
แล้วสูตรของคนที่อยากมีน้องนี่ คอนเซปต์สั้นๆยังไงบ้างคะหมอจูน
สูตรของอยากมีน้องเหรอประจำเดือนต้องดี
จำเดือนต้องดีหนึ่ง
ไม่เป็นลิ่มนะไม่เป็นมาไม่เป็นลิ่มไม่เป็นก้อน ไม่เป็นคนท้องโย ถ้าท้องโยมดลูกต่ำไม่เป็นคนปวดสะบั้นเอว นะคะแล้วมันจะ สามารถดูได้ว่าประจำเดือน ปกติแค่ไหนมาสม่ำเสมอไหม อายุนะคะอายุจะเป็นตัวสำคัญสำหรับการที่ฮอร์โมนแข็งแรงไม่แข็งแรง
น้องรักเธอใช่ไหม ประจำเดือนไม่มาเลยค่ะหมอจูน
ต้องมาเช็คว่ามดลูกคว่ำหรือเปล่าหรือว่าเลือดแห้งมันมีอยู่สองสาเหตุ
มีสองสาเหตุนะคะ ทักแชทมานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไลฟ์สำหรับ ผู้มีบุตรยาก คนอยากมีน้องนะคะ มี ย่างไฟ
เจ็บไหมคะ
ประคบ
จักรจี้ คนดีคนว่าได้แล้วแหละนะคะเราว่าตึงไม่ได้
อืม
ไม่ได้
นวดเมื่อวาน
อืม
อ๋อ เมื่อวานจักรจี้
ตึงค่ะคนได้จักรจี้ยังคือตึง ตึงหมากล้ามเนื้อหน้าขาได้เหยียดตึงปวดตั้งมัน ไอ้นี่มันนวลเนี่ยนี่นวลค่ะการคนมันผ่อนคลายเนี่ย
อ๋อ ร่างกายผ่อนคลายแล้ว คนที่ไม่เคยนวดแก้อาการจะมีการจักจี้นะคะ เสร็จแล้ว ตอนนี้วันนี้จะรู้สึกสบายแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้สบายมาก
ต้องแอบกระซิบคนข้างๆว่า นวดบ้างสิเธอ <laughs> กรณีคนท้อง ห้ามนวดตรงไหนนะคะหมอจูน
ห้ามโดนใต้ส้นใต้ตาตุ่ม
ห้ามนวดไข้ตาตุ่มนะคะ และตรงไหนอีกคะ
หน้าไฟ
หน้าไฟอยู่ตรงสะโพก
บางคนไม่รู้จักคำว่าหน้าไฟ
ใช่ใช่ น้อง ชาญ อะไร ชาญทวัฒน์ อ่านผิดขออภัยนะคะ ทักแชทมานะคะ
นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการ
นวดตอนนี้ก็ นวดใต้น่อง ให้ หน้าไฟหย่อนด้วยท่านี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีทุกท่านนะคะ เจ็บเข่า
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ต้องจับบ้านก่อน ได้ค่ะ ทักแชทมานะคะ ถ้ากลับบ้านมา
โอเค
เออ ลั่นละ
โอเค ได้เลย ดังดังถึงตะปูแหละ
ดีใจด้วยค่ะ confirm นะคะ เจ็บเข่าแสดงว่า ตัวตึงมากค่ะ ต้องรีบนวดก่อนนะคะ หาที่นวด ผ่อนคลายไปก่อนนะคะ มานะคะ น้อง จันทวัฒน์ จันทวุฒิ อ่ะ ไม่แน่ใจ <laughs> ตอนนี้นวด หน้าท้องค่ะ เรา ข้างนี้ยังตึงอยู่ อ๋อ อ่านถูกแล้วค่ะ โอเคค่ะ น้องอิงดาว ทักแชทมานะคะ นวดผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายทำให้ร่างกาย ดีขึ้น ลดความตึงเครียด เรา นวดแบบนี้ก็จะลดการ ใช้ สารเคมีนะคะ เมื่อเคมีน้อยเราก็จะสุขภาพ มากดีมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้อยู่ กันนานนานนะคะได้ดูแลสุขภาพ ตัวเองก็ได้ดูแลคนอื่นไปด้วยค่ะ เอาลูกประคบอีกไหม หมอโจนฮะไม่ต้องก่อนนะ สวัสดีนะคะ นวด
ก็ ขึ้นลงไปทางเรือนมาเยอะปกติ บางทีไอ้ลูกประคบเนี่ยค่ะเราประคบอะ ดิ้นเหลือสีทางนี้มันจะเข้าคอ แต่ตัวนี้มันจะเข้าไปทางเหลือมันจะ
อืม
เรียนว่าไม่ต้องประกอบให้เข้าเลย กับคุณหมอเปลี่ยนไปนะ มันดี
อืม
สารมันเป็นสารอะไรที่ทำงาน
อ๋อ
ทำให้ เวลาสำหรับคนที่เป็นเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบาย แต่สำหรับคน มันว่ามีสุขภาพปกติมันจะเปลี่ยน
อืม นี่ลูกประคบจะมี2ลูกนะคะ ประคบสด นี่ค่ะ ลูกประคบสด จะดูดสารพิษได้ดีค่ะ โอเค เดี๋ยว วันนี้เราก็ ขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ นวดประคบและย่างไฟด้วยสมุนไพรสดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในช่องมารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จองนะคะ ทักแชทนะคะ